สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีแม่แม่พี่พี่นานา เอฟ ซี ทุกหมองทุกวันครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ท่านเก่าและใหม่ที่เข้ามารับชมและติดตามให้กำลังใจบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานพี่เดินที่อีสานสาวเมย์อีสานพะเลาะครับกระทงหน่อยสามหลังยังฝากพี่น้องขอเป็นกำลังขอกำลังใจจากพี่น้องนะครับ ผมซอยเป็นกำลังใจให้ทีมงานลูกหลานนี้ด้วยครับมื้อนี้บ่าวบอยมา เลาะเบิ่งหน่อไม้ไฟใหม่ช่วง อ่า สวยๆนะครับผมพี่น้องเกือบช่วงบ่ายนะไปปั้นกินเขามาแล้วกับแม่นิดพี่ซีนะครับ ไปเอาถุงมือพร้อมนะครับ ผมพี่น้องมาหอดดง มาสนไม้มาหมองไม้ครับผมพี่น้องครับกับว่าท่านได้เคยมาจากเทือนะครับผมพี่น้องว่าท่านได้เคยมาจากเทือก็ไม่รู้ว่าเพิ่นสิปงบ่หรือว่ามีแต่ว่าเขามานี่ก็มีห้อยรถเขามาหลายคันอยู่เด้ครับก็บ่รู้ว่าน้องใหม่เพิ่นสิยังบ่เดี๋ยวจังได๋รอติดตามกันนะครับเขารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจลูกหลานนะครับ โดยการกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานลูกหลานเมื่อสุขุสุขคนนี้นะครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันครับผมสวัสดีครับมาแล้วครับ แหนงแหลกแหนงแหลกครับผมพี่น้องหอดแล้วหอดแล้ว หักแล้วแหนงแหลกครับ มีไหมมีไหม เราน้ำกันอีกครับผมพี่น้องน้ำเกลือได้ครับไปเติมกันครับผม หนอ หนอแม่หนอ หนอไม่ อุ้ย หนอ ทำไมอึดมาอยากแท้พี่น้อง ฮะ
แม่มันสูงเนี่ยมันเป็นตะเหน่งใหญ่
นี่บ่ มันไม่มีละสิว
ๆเลยนอนยังข้าง
ใช่ไหม ขอแม่แม่หักไหม
มันแห้งมันแห้งมัน
แห้งเนาะ ไปมองได้ก็คือเก่า โอ้ย เก็บเล่มครับผมพี่น้อง เปิดพี่น้องนอนนั่งดิน ขาวจานพานพูดนะ สองนออันนี้ประมาณนอนนั่งดินครับนี่
พอแล้วท่านก็
นี่นะครับนี่ หน่อนางดินนะครับนี่ครับ ขาวขาวเลยครับพี่สียืมเสียบไหมนะครับ
เด็ดเดียวพุ่นก้อต้นนาเพิ่นนี่
อ๋อนี่ดิ โมแมนขามนี่บ่มองขามันอยู่ฝั่งทั้งขวามือเมียผมดิ เดี๋ยวแล้วครับพี่พี่น้องเอ้ยพูดนะ อุ้ย เงาก็มีพี่น้องพูดนะ
เอาหอนหากมันบ่
แม่น เดี๋ยวถมไปก่อน
เอาหอนหากเนาะ
ถมไปก่อนถมไปก่อนจักหน่อย ให้ดินเพิ่น นี่เนาะแตกขึ้นมาไหม เอ้า ยังงามอยู่ครับผมพี่น้อง อยากเปลี่ยนขีด เท่าหมดละ ยังแม่ ถาได้แม่ถาเนี่ย นั่นละ ฟาดฟังเสียง โอ้ย เฮ็ดผู้อยู่ไปแม่ เออเดี๋ยวสิไปรูปไปค่ำจากชั่วโมงสองชั่วโมง พี่น้อง เบิ่งอย่างดอกพี่น้องครับพี่น้องเบิ่งอย่างดอก <laughs> นี่จะหักเอาหักเอาบ่เหลียวเบิ่งอดกล่องเจ้าของ ฮะ
ป๊าดเหนียงกับปานนั้น
แล้วเห็นแหนงนี่ก้อนหมูนี่
เปิด
เสียมเอาใช้สันเสียมอ๋ออยู่โลก
เห็นอยู่บ่หน่อไม้นั่งดิน
ปาด อะไรเนี่ย
อาเสียม
พี่น้องเอียงนี่พี่น้องคือห้ามแท้ พูดนะ
ที่ ที่ห้อยไอ้เมียงมันหักเอาหงอดแหละ
ปื้อนอก็มีพี่น้องพูดนะ โอ้ย แม่ขึ้นมาแท้ก่อนนี่
อืมนอน
แม่ใส่เบิ้ง
หักเด้อ
บ่เดียวแม่ พูดนะอุ้ยพี่น้องมึงเนี่ย
สวยสวยไหม หนอนางดินมันก็สวยนะลูก
โอ้ พูดนะพี่น้องมึงเนี่ย หักแม่หักเออหักตัวนั้นมา พูดนะครับมึงเนี่ย อุ้ยเบิ้งพี่น้องนอใหม่ พูดนะพี่น้องเลย พี่ อวบๆเลยครับไม่มีคนเอา มีคนเห็นครับมีแต่เมนิดเห็น อ๋อนอนนี่ นอนนี่ นี่ เบิ้งนอนนี่ปะนี้พี่น้องอ๋อนอนแนงแนงนี่ก่อนนะครับ พี่พี่น้องนอนนี่สวดภูวูอยู่พี่น้อง นี่แม่คนดูแม่ โอ้ยโอ้ยนอนนั่งดิน โอ้ย นอนนั่งดินเห็นหน่อไหมแม่เห็นหน่อไหม
อืม
โอ้ยพี่น้องคนนะ
งามแท้
หน่อยังสวยหน่อยังสวยครับหน่อนางดินดินทรายครับ
โอ้ยมันละสิเสียมสักมือละพี่
โอ้แม่โอ้แม่ขาวๆแม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ แม่เดี๋ยวแม่ โอ้ยแม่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 จ๋า เออ เอาแม่แม่ซับ ชัว อุ้ย
สุดยอด
ได้ขาวๆสวยๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเลาะลุ่นเบิ้งน้ำกันอีกครับใส่แม่
เห็นบ่
ไหนเบยงาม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 ครับ ขามน้ำ ขามน้ำนะพี่น้อง กุ้งหลายหลายเลยครับผมพี่น้องน้ำหยาคือ ใส่ วนไปทั้งพุ่นบ่ กลับไปจิล่ะ กลับไปทางซ้ายก่อน
จะวนไปทางไหนกันเนี่ย
ไปครับผมพี่น้อง ลุยลุยลุยกันต่อครับ ขอบคุณพี่น้องเด้อครับขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมให้กำลังใจบ่าวบอยในดินอีสานครับพี่น้องเข้ามาเราก็คอมเมนต์ ทักทายบ่าวบอยได้เด้อครับ เดี๋ยวว่างบ่าวบอยกะ จากการจากงานจากเวียกเราบ่าวบอยก็สิ เข้าไปตอบทักทายพี่น้องเฮ้ยทุกผู้ทุกคนครับผม อุ้ย ยางขึ้นเสียซื้อกับสมเมื่อย อึบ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  กอนี้ไม่ป่งเหรอ เอาแม่ แม่จะมาเบิ่งห้อยเขาเจ้าไม่ไม่แม่
ว้ายไปหนี
นี่นี่
แมนแมน
แม่นของผมบ่
แมน
นี่เบิ่งตี้
เออ
นี่ห้อยเขาเจ้าไม่ไม่เลยนี่
อืม
ไปใส่กับมาใหม่
เออ
ไปใส่กับมาใหม่มันสวย
โอ้ตายแล้ว พี่น้องมาเบิ่งน้ำธรรมชาติน้ำ อยู่หูครับน้ำหู น้ำออกหูพี่น้อง
ทำนั้นสมัยกูสิคนละสิกิน
นี่น้ำบ่อสุดเด้อครับผมพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
เอาป่ามันมาออกลูกใช่ไหมนี่
ใช่
นะนี่ดิลูกป่าตัวนี้ เอ้า
เอามันก็มาน้ำน้ำนี่ดิ
เออมันเล่นขึ้นมาได้
นั่นเดี๋ยวมันดุกดิกดุกดิกอยู่หันแม่มัน
พูดอะนี่จะโตปาก นี่ครับผมพี่น้อง
ว่ามีนอนนั่งหินเลย
น้ำธรรมศาสตร์พี่น้องนี่เพิ่นออกจาก
อุ้ยใสแฮะ
ออกจากหูจากโพนจากโน่นนี่ครับผมพี่น้อง น้ำใส ใสติงลิงครับคนพี่น้อง
อืม
น้ำใสติงลิงคนว่า
ป้าบอยหิวป้าบอยก็สิกินหั่นล่ะ
สมัยตะกี้ก็กินอีหลีได้แม่น้ำแนวนี้ โอ้ยน้ำบัวกล้วยผมก็ยังกินอยู่แต่น้อยๆ โอ้ย จักหมองปูพญานาคเพิ่นอยู่นี่ปะจัก ทำปูพญานาคปะจักอยู่ ทายเอาน้ำใหม่ไปนำทายเอาบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะครับ พี่น้อง มันก่อตะหนาใหม่ดีอยู่ครับบ่รู้ว่าสิ มีไม้ มีหน่อไม้ไหมเอ่ย เมื่อกี้นะก็เห็นห้อยเพิ่นมาใหม่ๆอยู่ครับผม เจ้าก็สิเขาเราบ่จักดอกมื้อนี้ก็ได้ นี่อีหลีพี่น้องห้อย ห้อยครับห้อยใหม่ๆเลยครับ ได้ยินเสียงบ่าวบอยบอกอยู่บ่จักดอก เพิ่นหลีแล้วบ่จักบ้าน
เราก็ทางโด่งๆที่ต้องแตก
เทิงหมอบเทิงข้านมาจัก นอนนึงครับผมพี่น้องแนงนึงพี่น้องเพิ่นฝ้าวได้ยินเสียงบ่าวบอยมา เพิ่นก็เลยแล่นหลีเพิ่นก็เลยบ่เอาเอาเอาบ่หมด <laughs> อุ้ยสีแหนงนึงแหงใหญ่ ว่าเหลือตัวเพิ่นสีฟ้าวเพิ่นย่านเสียงบ่าวบอย
เป็นข้าวปลาเป็นข้าวหยานเนาะ
อืม พุ่นนา เห็นบ่แม่
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย เจออีกแล้วครับท่าน
บอยบอยเนี่ยให้งามลูก
งามบ่แม่งามบ่อันนี้ก็งามงามแม่เดี๋ยวแม่แป๊บนึงแม่ ป้าดอย่างนี้พี่น้อง
โอ้ถามอะไรถามอะไร
ถาเนี่ยแม่ถาเนี่ย
บ่ถาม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 
ถาเนี่ยพี่โอ้ยแม่ใจแม่แม่แม่ งามบ่แม่งามบ่ โอ้ยแม่ผมเห็นอยู่แหนงนี่
สีมีมองเบาไป
ผุนแม่เนี่ย
สีจะมาบ่มีมองว่า
แต่แม่นอคือกันครับ
เนี่ย
เนี่ยแม่มันนอคือกันเนาะ
เอามา
อาสติ
เอาไป
อร่อย
เออ
นอสีเรียวกลางเลยอ่ะ
ไปเข้ามาเดี๋ยวคุณว่ามันคือบ่เห็นอยู่
มีบ่พี่น้องหมุนก่อน หมุนก่อนพี่น้องหมุนก่อน ก็จะเอาบ่หมดพี่น้อง มันเอาแต่นอต่ำๆมันบ่เบิ่งนอสูงๆนั่น นี่พี่น้องขึ้นเหี่ยว โอ้ยพี่ พี่ครับพี่พี่พี่ ครับคุณอีกแหนงนึงบักใหญ่เลยพี่น้อง ก็อวบดีครับพี่น้องเข้ามา โอ้ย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  อุ้ยแม่ หน่อบักงามเลย เป็นเป็นเป็นนอน้ำแม่แม่ บ่แม่ นี่จะในกระตาหุ่น พี่น้อง เป็นนอครับพี่พี่น้องนอครับนอ นอพี่น้องพุ่นอ่ะบู๊ยนอนี่ อืม เอามีดปาดเอาก่อนดีกว่าพี่น้อง
มีเคลียร์อยู่บ่มาฟังทาง
อืมทางทั้งนี้บ่ทันได้ใส่มีดเด้
แม่นอยู่บ่ พี่ว่าเอามีดกวดกวดอะไรใส่หัวอ๋ออยู่ฟังห้องหุ่น
โอ้ยพี่น้องเบิ่งแน่นั่น
ที่ใดเนาะ
ไปถิ่มมีดใส่วู้พี่น้อง นี่พี่เสียเอาเสียมากวนเอาพี่สี กลเลยกลเลย พี่น้องนอกง่ายเลยกลข้างล่างเออ
อาดจนได้กุนเอาหุ่นบ่
อันนี้นอกบักใหญ่พี่น้องก็ต้องกลเอา นอใหญ่ ผูวูอยู่ มาแล้วมาแล้ว นะ คนเลยพี่น้องได้งามอยู่ได้งาม
อืม
งามอยู่ครับ
เอ้า สิคุ้มค่าบ่นี่ตรงนี้ โอ้ย หาหม่องดึงก็บ่มี มันสิฝงลงเส
เออนั่น อุ้ยบักใหญ่หนึ่ง อวบอวบเลยพี่น้องพุ่นนะครับ คนเราทำไมนอกบักขาวหนึ่ง น่ะ เขาไปเอาเนี่ยพุ่น ข้างล่างน่ะ
ไปอันไหนมันหกสี่เขาสี่เขา
เอามันมีแนวทางไป
อันไหนมันหกสี่เขาสี่เขา
พุ่นน่ะบักหลายแหนงหนึ่งหักเอา
ไปเอาไปเอาขึ้นมาแล้วเบิ่งเขาก็บ่ได้
หักเอา มาแล้วหนึ่งแหนง
อะไรนี่บ่
แม่น
สอง
สอง นั่นข้างกันนี่นี่ล้ำข้างกันข้างล่าง มันเข้าบ่ได้ครับผมพี่น้องบ่บ่อยเข้าบ่ได้ พี่แหนง
สอง อันที่สี่ทำไมเอายากจัง
อันที่สี่
เอาอยู่บ่เงียบเงียบเลยดิ
มีก็เอาไปโหลด
คุ้มค่ะ
โอ้พุ่นบ่เอาจังไดพุ่นน่ะนอกบักแหงแหงบักนี้ นอกบักแหนงแหนงบักแหง ใส่เบิ่งได้หาอันบ่
ได้คำหนึ่ง
นะครับ ได้ครับหนึ่ง
<laughs> บอกเลยได้คำ
ว่าหันไปทายเอาไปสีพี่น้องใจหัวใจหัวไปพ่อน้องใหม่ ไปพ่อน้องใหม่นองามงามพี่น้อง สี่หานอหกนอ เบิ่งพี่น้องเว้าอยู่สั่น ทั้งเว้าทั้งหัวขวนกัน <laughs> มาเบิ่งว่าสิ ว่าสิอันนี้ไว้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ มาเบิ่งกล้องเจ้าของบ่ได้เปิด <laughs> หัวขวนกันบัดนี้ หัวขวนกัน กล้องก็บ่ได้เปิดว่าซะ เสียทายอย่างดีเว้าอย่างดีพี่น้อง บ่าวบอยภาพพี่น้องหัวเมื่อกี้นี่ครับ มันตลกครับผมพี่น้อง <laughs> หาหน่อไม้ก็ตลก ตลกพี่สีละมวนเข้าไปก้อหน่อไม้แล้วออกบ่ได้พี่น้อง งามกอแล้ว งามกอแล้วไปแล้วออกบ่ได้ก็หัวขวนกันไปเลยกับแม่นิด ครับ มึงพี่น้องเพิ่นมาเพิ่นเอารถมาจอด ฟังทางครับผมพี่น้อง มาหาหน่อไม้เลี้ยงหน่อไม้คือกันครับ พุ่นน่ะพี่สี พี่สี พุ่นน่ะเพิ่นเอารถมาจอดไว้พี่ แม่นเพิ่นเอากระสอบไป <laughs> หาอยากหากินก็ยากเนาะลำบากพี่น้อง หาไปมือมือ หาพี่น้องม่วนไปมือมือครับ อ่านผู้ใดเนี่ยมาลักหน่อไม้นี่ เออนางใส่ยางใส่
ตกลงเห็นบ่ละเมีย
อืมแม่บ่เห็น จักเอาไปถิ่มใส่บุ ว่าเป็นตาเอาอหย่างมาเลยเนาะแม่เนาะ จับอันใดเสียอันนั้น
แม่ว่าแม่ว่าบอยสิลงว่างไปมองที่ว่าบอยอันเอาเกียร์สิเห็นบานบอยว่าหารถหานั่งอยู่ซื่อๆคือบ่เอากุญแจหากุญแจรถไว้ คิดว่าแม่คิดว่าเด้
ผมก็สิปงมีดไปเนาะบัดนี้เนาะ
เออ
ก็สิก็สิหาครัวกับอันกุญแจรถบัดนี้
เออ มันก็บ่เอา มันก็เลยไม่เห็น
มันก็ไม่รู้สินะ
ไป
เอาไปแม่นั่น
ไป บ่ หน่อย คุณเด้อข้างๆมึงเข้าไป
เป็นการหมุนกลับไป โอ้พี่น้องครับ
ก้อนอิ่มสิบ่ก้อนแล้วสิ
พี่น้องเห็นว่นดำๆไหมครับ เบื้องดำๆมีไงนะครับผม
ไปย่างเขาไปไกลๆมันเตะเสือกเลย
มีแต่ป่าด้วยครับผมพี่น้อง คุณน่ะ ดำๆนะครับเป็นว่านเป็นว่านดำๆครับผมพี่น้อง
เมื่อไหร่เขาข้ามใส่
นี่นี่นี่มันกกใหม่
นั่นละมองชื่อฟ้าสี
แม่นมันกกใหม่
เนาะ
ปลาสิสวบบ่ได้สิย่าง ย่างไปมันสวบบ่
ยังแผ่มันสวบเนี่ย ลูกมูลูกปลาโดบ่จักคอยว่า สมาหลายครับ ออกไปหมดแล้วครับผมพายล่ะ พายออกแล้วครับปลา มันมันตื่นคนไปพุ่นแล้วครับผมวัดดำๆ แม่มันใหญ่ไปพุ่นล่ะ พุ่นน่ะแม่บางที หลายจะได้นั่นว่าเป็นหน่อยๆ มันก็มุดแล้วนะมันก็บ่โดดแล้ว ปลามุดนี่ล่ะ แม่นเพราะปลาโดเขาครับ โอ้มาแล้วว่าพี่เรา
ไปคะ
นั่น
พุ่นน่ะปลาโดอีหลี
นั่นมันต้องจุ่มกันมันต้องเป็นลูกปลาดู
ลูกปลาโดอีหลี
เอ็นเทียนปลาดูมา
ต้นพัดตองคุณแล้วเที่ยงกระโดด
อืมด้าน
ปลาโดเมียปักใหญ่เด้อครับ
เรื่องมันหยับก็สีนี่นี่นี่
นี่มันเริ่มนี่นี่มันเริ่มอยากมาหาเฮาแล้วนี่มองต่อใหม่นี่
เออ
แต่ว่าพวกคุณก็มีอยู่ลูกมัน
สี มันขึ้นไปได้อีหลีมันมือสี ตายละบาดนี้สี จะตามแพ้ค่ะ
ลูกปลาโดหมูปลาโดครับ หมูปลาโดปักใหญ่นึงพี่น้อง แพคักจะได้ครับผมลูกปลาโดนี่ แล้วพอแพพอพอเพิ่นใหญ่แล้วนี่ทำลายปลาแนวอื่นอีกครับผมพี่น้อง
ลากลากไปโซนมันที่ละแมงสิไล่
ทำลายป่าพวกป่าธรรมชาตินะครับ
มันจะกัดหมูอื่น
จังว่าเพิ่น
หำ
คันได้นี่ครับผมพี่น้องเพิ่น ให้เอา ไปอยากไปกินรถครับผมพี่น้อง กรมประมงเพิ่นแห่งอยากให้เฮาทำลายพวก ปลาแนวนี้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันไปทำลายระบบนิเวศ ปลาชนิดอื่นนะครับ เป็นปลาดุร้ายปลากินเนื้อนำ ครับ ปีนขึ้นกันยาก มารอบใดก็สิคือกันนั่นบ่ พี่น้องเอ้ย อุ้ย ขาลาปังสาง ก็จะปีนขึ้นเสียเลย
นี่อยู่ตรงที่เขาเลี้ยงจับไปเรื่อยแล้ว เอามันแตกเปลือกมันเน่า
ฝนมันก็เพิ่งตกแม่มันมันหันมันแห้งหลายแม่ เมื่อยบ่ เมื่อยเติบหนึงอยู่เด้ ช่วงเขามามันมีอยู่บัดนี้มันแห้งแห้ง มันแห้งแห้งวังสองมือสามมือ ฝนมันก็เพิ่งตกใส่มือก้อนนี่มันบ่ เอาแม่นบ่ โอ้ยมันพอแหนงหนึงพี่น้อง โอ้ย <laughs> ผมว่าพะโลผมว่าพะโลว่า โอ้ย คันไรรับงานจ้างจ้างต่อฮอดสามทุ่มไอ้เต่าสิบ่พี่ศพอันพี่ศพสิบ่อยู่ดังผมบอกผมว่า <laughs> มันก็หัวขวนกัน หัวขวนบัดทีนี้ ว่าเพิ่นเมื่อยกันหนาก็สิบ่หักคำม่อมอยู่บ่ผมว่า หม้องใดก็ว่าทันได้ปงปงกับปงพ่อกระเทิน
ก็ตอน กลับมาเขาจะกระถามที่แต่แม่ผสมได้ถามแม่ผู้เดียวว่า ค่าน้ำมันจักบาทเลย
<laughs>
เพิ่นว่าซีนก็ว่าสิไปอยู่มันย่านมันใหญ่อัน มันเหี้ยนมันเลยบอกบอกว่าเก็บของเขาปิดไปโอ้ยฉันว่า
ผมบ่มักไปงานยามมื้อเว้นแหมผมมักงานงานยามมื้อคืน
โอ้ยจะไปวางบักเต๋ามันเป็น เรื่องของเรื่องอันนี้ก็เลยไป
งานยามมื้อคืนมันจังเล่นม่วนมันจัง
เดี๋ยวไปนั่งที่เบิ่ง
แม่นี่แม่ ไปโหลดสิหักเอาเองดอก พี่น้องครับมาหลบใดก็ได้ซ้ำเก่านะครับบ่ลืนเก่าจักเที่ย พี่น้อง ในแต่ละซ้ำนี่แต่ว่าก็ไปปอกตื้มกันก็ได้อยู่ดอกครับผมพี่น้อง
กินมาเบิด
ครับได้อยู่ครับได้อยู่ ได้มาหลบใดก็ให้แม่แม่เพิ่นคือเก่าครับ ครับผมยามนั้นเพิ่นก็ไป มกมกแล้วเพิ่นก็เอามาให้กินคือเก่า ครับผมพี่น้องครับคลิปนี้ก็ พากัน มาสองรอบครับไปฟังซ้ายแล้วก็ไปฟังขวา ขึ้นเซ่แล้วก็ลงเซ่ครับ ได้มาแล้วก็ได้กลับ มือนี้ก็สิขอเอาไว้สำหรับสก่อนขอบคุณสำหรับ การรับชมของพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวบอยแม่นิดพี่สีพี่หัวดินน้องเมฆน้องไอด้วยครับผมเข้ามาแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจ บ่าวบอยแล้วก็ทีมงานเมื่อสุขุสุคนทีมงานของบ่าวบอยนี่ด้วยครับสำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอไว้สำหรับสก่อนครับพบกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับสวยแล้วสวยแล้วจะออกเมื่อนะครับ
สวัสดีค่ะ
แรงแล้วไม่ใช่สวย
บ่มีแห้งเราแล้ว
มีแห้งเบาแล้วครับอ้อยอ้อยครับอ้อยลงอ้อยลง กินข้าวกับกินข้าวกับ
ย่างออกอ้อย มันเด็ด
อันปั้นกินข้าวกับปั้นกินข้าวกับอันอันแจ่วบักพริกครับผม
แจ่วก็สิใส่บักพริกตัวสิใส่
ถ้าไม่ใส่พริกก็จะเรียกเกลือเลย
บ้าบอยปั้นกินข้าวพี่น้อง
ก็สิเอิ้นแจ่วบ่ว่า
พี่น้องบ้าบอยปั้นกินข้าวกับแจ่วพริกผง บ่มีแห้ง
โอ้ยเกียร์เอาเกียร์ใส่บ่มีน้ำปลา
คันบ่กินข้าวกับแจ่วเกลือว่าซั่นก็สิใส่
บ่มีบ่มีแห้งยางเลยพี่น้องบ่มีแห้งยาง
ก็จังสิว่าเกลือ
ไปครับผมพี่น้องวันนี้ออกเมื่อครับ
ไป
ป้าก็ได้หลายกว่าเก่า
ของฟรีของฟรี
ก็ได้หลายกว่าเก่า